ครับ สวัสดีครับ ครับ มื้อนี้ ครับ มีโอกาสนะครับ มาหว่านข้าว บ่แม่นหว่านข้าว หว่านปุ๋ยนะครับ หว่านปุ๋ยขี้ไก่แกลบในนาข้าวนะครับ ของร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับ มื้อนี้ลงมือเองครับ มาหว่านข้าวนาแปลงใหม่นะครับ ซื้อไว้ 2 ไร่นะครับ ซื้อไว้ 2 ไร่ 2 ไร่กว่าๆ ครับ ซื้อไว้ปีนี้แหละครับ เลย ปีที่แล้วเพิ่นเฮ็ดนาบ่ได้ผลครับ ก็ถือโอกาสได้ทดลองนะครับ ได้ทดลองหว่านข้าวด้วยขี้ไก่แกลบ บำรุงดินนะครับ ดินเพิ่นเสื่อมบ่ได้นะ วันนี้เราจะมาหว่านข้าวนะครับ ไปเบิ่งครับ หนึ่งกระสอบ หนึ่งกระสอบต่อสามถังนี่นะครับ หนึ่งกระสอบ ครับ ขี้ไก่แกลบของร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับ บรรจุกระสอบใหญ่ๆ เต็มๆ นะครับ ติดต่อสอบถามกันมาได้ครับ บ่ว่าสิเป็นราคาปลีก ราคาส่งนะครับ เราจัดส่งให้ได้นะครับ ในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ ขอนแก่น อุดร หนองคาย เกือบทุกจังหวัดในภาคอีสานนะครับ ส่งปลีกนะครับ ขั้นต่ำ 50 กระสอบนะครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็น 100 กระสอบมากกว่าครับ ยังบ่ได้บวกค่าขนส่งเพิ่มนะครับ มื้อนี้มาสาธิตนะครับ แกะยาก หว่านขี้ไก่แกลบ บางคนเพิ่นก็ว่า หว่านแล้วเป็นจั่งใด หว่านแล้วมันสิตายบ่นะครับ มาชมขี้ไก่ตัวนี้ เก็บออกมาจากฟาร์มได้เดือนกว่าๆ นะครับ นี่ครับ ขี้ไก่ครับ ครับ เดือนกว่าๆ ครับ หมักบ่มีความร้อน ความร้อนก็สิมีนิดหน่อยนะครับ เฮาก็สิทำการหว่านนะครับ ด้วยสองมือเฮานะครับ เอา หว่านขี้ไก่ การหว่าน หว่านจั่งใด เฮาหว่านแบบเป็นผุยผงไว้จั่งซี้ครับ เฮาหว่านจั่งซี้ครับ หว่านเป็นผุยผง หว่านเป็นผุยผงออกจั่งซี้ครับ เพื่อ นะครับ วิธีการหว่านนะครับ บ่ให้หว่านเป็นก้อนครับ หว่านกระจายกระจายนะครับ ครับ สำหรับ คลิปนี้ วิธีการหว่านกันจั่งซี้นะครับ เฮาเทใส่ถังสีครับ หนึ่งกระสอบนะครับ ของขี้ไก่เฮามันสิได้สามถังครับ หนึ่งกระสอบนะครับ อ่ะ มาเบิ่งครับ คือ ถังหนึ่งนะครับ เดี๋ยวถังหนึ่งนะครับ เฮาก็สิทำการหว่าน วิธีการหว่าน ครับ ถังหนึ่งหว่านไปแล้วครับนะครับ การหว่านกับหว่านที่ยังเมื่อกี้อะครับ ใส่ถังสีหว่านจะง่ายครับ บางคนเพิ่นเอาเป็นกระสอบมันยากครับ ในการ ถังที่สองครับ ถังที่สองไปกันครับ ถังที่สามครับ ถังที่สามบ่เต็มปานใดครับ เหลืออีกบ่หลายครับ เหลืออีกนิดเดียวครับเต็มครับ กระสอบนี้อาจจะเฉลี่ยอยู่ใกล้เคียงกันกับจากสามถุงนะครับ นะครับ หว่าน ครับ หนึ่งกระสอบมีอยู่สามถังสีครับ หรือว่าจะเป็นประมาณสองถังสีครึ่งครับ ต่อหนึ่งกระสอบนะครับ ปุ๋ยของทางร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับ ปุ๋ยขี้ไก่แกลบนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ คลิปหน้าจั่งเบิ่งอีกคลิปนะครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ